ตอนนี้ที่โรงแรมกำลังจะไป สวนสัตว์นครราชสีมา ไม่ใช่ <laughs> จะพาไปไนท์ซาฟารีจะไปดูสัตว์ที่ไนท์ซาฟารี ตอนนี้ก็จะมาดุมๆกับ เอลิเบน โอเค นี่ครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วก็ได้ไปเที่ยวกันต่อโอ้ยจ้าจัง First time in Singapore First time in abroad นะฮะ ครั้งแรกที่ต่างประเทศ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุยฝรั่งก็ไม่เป็นแต่งตัวเหมือนอากาศหนาวนะ แต่จริงๆแม่งร้อนชิบหายเลยฝนตกเลยอากาศสิงคโปร์นะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้นะ ก็จะเหมือนประเทศไทยแหละฮะ ร้อนๆ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ร้อนตับแลบแล้วก็ฝนตกเป็นส่วนใหญ่ไม่มีหน้าหนาวเหมือนกัน นี่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรด้วยนะ ไม่มีทางเลยที่จะหนาว อ่า เดี๋ยวจะไปรถไฟใต้ดิน we will go to อ่า subway อ่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะไป subway กัน ในบัตรนี้มีอยู่สิบบาท ไม่สิบบาทสิบดอล เตะแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณสองพันกว่าบาทไปเดี๋ยวไปดูใต้ subway ตามทางไม่มีขยะเลย no no trash no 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 ขยะ ไม่มีจริงๆนะเนี่ย รู้สึกว่าตีนสะอาดขึ้นเยอะ ชอบความที่แบบบ้านเขาใส่ใจรายละเอียดหลายๆอย่างนะฮะ เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะ ก็คือที่นี่แหละ สิงคโปร์ มีทั้งคนจีน คนมาเลคนหลายๆประเทศอยู่ที่เดียวกัน ชอบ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 
Dhoby Ghaut Station. 多美歌， Please mind the gap. 请小心空隙。
นั่นนะฮะ คนขี้เกียจนะฮะ ก็จะใช้บันไดเลื่อนนะฮะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนเราก็ สายออกกำลังกายฮะ เดินเอา สายออกกำลังกายนะฮะ เดินสุขภาพดีนะครับผม ส่วนนั้นก็สายขี้เกียจ ให้เขาเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆแหละ ดีละ โอเค ต่อไปนะฮะ เราจะติดบัตรละ ครับ อ่า เหลือเจ็ดดอลสี่สิบเก้า โอเค เดี๋ยวเราจะออกทางออก B แล้วก็ไปที่ Night Safari กันเลย ผู้คนที่นี่ก็น่ารักดีนะฮะ เหมือนคนไทยอะ feel เหมือนอยู่ประเทศไทยเลย แต่แค่แบบ ต้องพูดภาษาอังกฤษ ตรงนี้มันเหมือนกรุงเทพตอนกลางคืนเลย เหมือนแถบแบบ นครปฐมอะไรอย่างเงี้ย ดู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  วู้ฮู้ <laughs> เออมันเป็นเมืองที่เล็กๆนะ แต่เขาพัฒนาไปได้ไกลมาก ถนนสะอาด ทุกอย่างสะอาดหมด มีเสียงนกร้องด้วยได้ยินไหม เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งของ bus station and ท่านบอกว่ารถหนึ่งหกเก้าโอเค ข้ามถนนนะ นี่ถนนต้องเป็นระเบียบมากนะ ถ้าแบบ ถ้าแบบ เอ้ย มันแวบๆแล้ว ถ้าแบบไฟแดงก็คือไฟแดงรถจอด เราต้องเดินข้ามถนนนะ มันเป็นกฎของจราจรนะฮะ ข้างหลังก็ที่บ้านพี่เอง ส่วนตรงนี้ก็รีบเดินกัน ต่อไปต้องหา bus stop bus stop where is this เดี๋ยวหา bus stop แป๊บนึงนะ Thank you very much. นี่คือเราขึ้นรถเมล์แล้ว เราไม่รู้ว่าจะลงตรงไหน เป้าหมายเราคือไปในซาฟารีเราไม่รู้ว่าเราจะลงตรงไหนนะฮะโคตร Amazing เลย เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันต่อนะ ว่าเราจะรอดหรือเปล่า เราต้องรอดสิ ใช่ไหมครับ ใช่มี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสัตว์กันที่สวนสัตว์กลางคืนหรือเรียกสั้นๆหรือเรียกว่า Night Safari นะฮะ ข้างในก็จะมีพวกสัตว์อยู่ตอนกลางคืน ก็จะมีรถ tram มีอะไรพวกนี้ โอเคเราได้มาตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้ว มันเป็นรอบที่แปดโมงสิบห้า พี เอ็ม ก็สองทุ่มสิบห้านาที ตรงแถวนี้ก็จะมีเป็นร้านบาร์ข้างในนะฮะ แล้วก็อันนี้เราจะนั่งรถ tram เพื่อจะไปดู Animal เรียกว่าสัตว์นะครับผมโอ้โห คนเยอะมากนะฮะโว้ How many people in there? โอเคไม่เป็นไรนะฮะเราก็จะรอต่อไป ตอนนี้นะฮะก็รอมานานมากๆใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวเราจะได้ขึ้นรถ tram ไปดูสัตว์แล้ว จริงๆเนี่ยด้านเนี้ยจริงๆตรงเนี้ยเขาจะมีโชว์ด้วย มันมีโชว์อีกทีตอนสองทุ่มอ้าวจบไปแล้วนี่หว่าเอ๊ะหรือมันยังไม่มาวะ เหมือนจะยังไม่มานะโชว์ตรงเนี้ยแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร คนเยอะมากจริงๆเนี่ยตอนแรกมาทางอ่ะนั่งรถเอ่อนั่งรถเมล์มารู้สึกว่าโอ้โหทางนี้ไม่มีคนเลย แต่พอเข้ามาโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก ก็จะเป็นคน native เป็นคนพื้นที่ว่าเป็นอะไรอะโอ้โหเยอะจริงๆรู้สึกเดี๋ยวเราจะขึ้นรถเที่ยวทุ่มไม่ใช่ทุ่มสองทุ่มสิบห้าให้ให้ขึ้นรอบเป็นรอบเป็นเป็นรถเป็นแบบตามเที่ยวเที่ยวเที่ยวไปนะฮะสำคัญนะการดูสัตว์ตอนกลางคืนเนี่ยเราต้องอย่าให้น้องตกใจนะ เราต้องปิดแฟลชไว้ เพราะว่าเดี๋ยวน้องมีความไวต่อแสงมาก อาจจะทำให้น้องตาบอดได้เนาะโชว์มีโชว์มีโชว์มีโชว์ตรงนี้เราก็เห็นแค่วุบวับวุบวับนะเรา เสียงดังมากนะ <laughs> เฮ้ยแต่โชว์น่าดูโชว์น่าดู การโชว์แสดงไฟ หมุนวน โอ้ยเพลงมันมาก เพลงมันสุดๆไปเลย
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest innovators.
โอเค เดี๋ยวเราจะไป ขึ้น tram ตรงนี้ก่อน เมื่อกี้คืออะไรจะขึ้น tram แล้ว แต่เขาบอกว่าให้ไปดูโชว์ก่อน เพราะโชว์กำลังจะเริ่มแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูโชว์กันเนาะ อาจจะถ่ายมาได้ไม่ครบเพราะว่าถือว่าให้มาเปิดประสบการณ์ที่สิงคโปร์เองแล้วกันเนาะ เพราะว่าเออมันควรมาเปิดด้วยตัวเองอ่ะเออมืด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 ควรมาเองเว้ย แบบอาจจะตอนนี้อาจจะไม่มีงบพอหรืออะไรนะ แต่คือแบบควรที่จะมาเข้าใจว่าได้มาลองพูดภาษาอังกฤษที่เราไม่เคยใช้ในชีวิตจริงในประเทศไทยอ่ะเข้าใจใช่ปะแต่เราก็แบบเออได้มาทำจริงๆอ่ะเออเนาะเฟี้ยวดีเฟี้ยวดี very good very good
The, the note went right.
ตอนนี้ผมแบเกียมกำลังอยู่ที่ป่าใหญ่แห่งไนท์ซาฟารีอยู่ตรงแถว เออแถวนั้นแหละ ก็ตรงนี้เป็นต้นไม้ This is a tree ไม่รู้ว่าข้างในอาจจะเห็นสัตว์หรือเปล่านะ ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษด้วยด้วยกัน แต่ก็จะพยายามทำให้ ชัดที่สุด แต่รถน่าจะสว่างอยู่แหละดูจากทรงแล้วอะบรรยากาศก็ไม่ช่วยอะไรเลย มาถึงปุ๊บแม่งฝนตก โอ้โหเสียงเด็กร้องดังมาก เลยไม่ได้เดินไปไหนเลย ก็เลยแบบอยู่ในโรงแรม แต่โรงแรมที่อยู่คราวนี้ก็หรูนะสามพันกว่าบาท ก็มีเป็นห้องใหญ่แล้วก็เป็นเตียงแยกออกมาก็ดีดีดี แฮ่ได้นั่งรถแล้ว ได้นั่งรถแล้ว แต่ไม่ได้นั่งริมอ่ะเสียดายมากเลย แต่ไม่เป็นไรให้คนอื่นนั่งริมไป เดี๋ยวเราจะนั่งถ่ายตรงนี้แหละ คุณยังออก ไปไม่ได้นั่งเสียใจเสียใจเสียใจทุกคนเลยไปเราได้นั่งแล้วนะ <laughs>
The sure-footed tahr has special hooves for gripping smooth, slippery rocks.
ตอนนี้ผมแบกิว ผมกำลังอยู่ที่สวนสัตว์
That beauty comes with a price.
น้อง น้องไปแล้ว
Mako
ว้าวฟลา
It's because in the water, body heat.
มิงโก้ น้อง น้องอีกแล้ว น้องฟลามิงโก้เต็มไปหมดเลย เสือเพ่น
If the pride has already eaten,
ไม่ใช่สิงโต
they may be lions sleep up to twenty hours a day.
โอ้ โอ้ยนี่นี่โฟกัสแล้ว นอน นอนอุ้ยดูงานอน
Ladies and gentlemen at the third carriage, no flash is
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควายควายควาย ควายควายควายเต็มไปหมดเลยไม่เป็นไรถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะแปะควายไปให้ควาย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Times hard to see at night.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีน้ำตกด้วย
Asiatic black bears are also called moon bears.
โอ้โห
Hunters have eyesight six times sharper than humans.
พอพูดถึง เสือ เสืออยู่ไหนอะเสือเพ่น ไอ้เหี้ย เสือเพ่น
They're also great swimmers. With no aversion to water, tigers fear only one predator,
เสือเพ่น เสือเพ่นแล้วฮะ ที่คนดูฮะ ตอนนี้เสือเพ่นไปแล้วฮะ
humans. Some people
โอเค ตอนนี้นั่งรถแทมเสร็จเรียบร้อย บอกเลยว่า คุ้มค่าที่มาดู แต่ก็จะลงให้ไม่หมดเพราะว่าแบบหนึ่งเลยมันมืดมากสองก็คือตัวเลนส์มันมันไม่มันไม่ขนาดนั้นอะเข้าใจใช่ปะเอออยากให้มาลองสัมผัสด้วยตัวเองว่าแบบ การมา
Go for nine thirty show, please move forward and keep to your left.
เออการมาที่นี่สักครั้งหนึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing ในชีวิตมากๆเลยนะ เราได้เห็นสัตว์ที่แบบในประเทศไทยไม่ไม่มีอ่ะแล้วแบบไอ้เหี้ยสิงโตแม่งสง่ามากสักครั้งในชีวิตเนาะอยากให้ลองมาสิงคโปร์เนาะ อืม ลืมบอกเลยมันมีชานม brown sugar with konjac pear หรืออะไรสักอย่างเนี่ยของสิงคโปร์เนี่ยจะลองมารีวิวให้ดู เปิดก่อน เปิดไงวะอุ๊ยอันนี้เป็นรสเอ่อ brown sugar อุ้ยหกด้วย ดมมัน โอเคกินเป็นชานมไข่มุก brown sugar เลยรสชาติล่ะ ขออีกที เป็นชาที่ไม่หวานมากเนาะมีกลิ่นของไข่มุกด้วยแล้วก็กลิ่น brown sugar น้อยแต่ไม่หวานมาก เข้มๆหน่อย มีขมๆแบบน้ำตาลไหม้นิดหน่อยแต่กลิ่นที่ตีขึ้นมาเป็นกลิ่นไข่มุกเลยอืมแล้วก็ไม่หวานไม่หวานดีตรงนี้แหละ ลองไปกินมาได้นะใครมาสิงคโปร์ก็ยี่ห้อ WanWang เนาะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นภาษาไทยมันเหมือนอ่านคำว่าแดกแดกอะเนี่ยมันเหมือนคำว่าแดกแดกอะ <laughs> วานวานแหละเออวานวาน ข้างล่างอ๋อข้างล่างมีไข่มุกด้วยเห็นปะ มีไข่มุกข้างล่างด้วย ไม่มีไม่มีความหนึบรู้สึกว่ามันแข็งแข็งเหมือนกินเยลลี่มากกว่า ไม่ค่อยสู้ฟันเท่าไหร่ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิป เที่ยวสิงคโปร์นะอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยเพราะว่า ครั้งแรกที่เที่ยวก็ไม่รู้จะเที่ยวยังไงขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย